อ่า เด็กน้อยเขาจะเล่นตุ๊กตาค่ะคุณโอ้โหพี่ตันแบบอะไรของมัน โอ้ย อ่ะปล่อยค่ะ ปล่อยค่ะ ปล่อยค่ะ ไม่เล่นแย่งนะคะ ชิตันไม่ยอม ชิตันงง ปล่อยค่ะเน่เน่ปล่อย ปล่อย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  โอ้ ที่เรามันแคบอะลูกเอ้ย ปล่อยค่ะ จะลองยก <laughs> ว่าจะโดนไปแม่ นู้นอยู่ในบ้านเลย อืมเออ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 ชิตันบอกว่าอะไรวะ เล่นอะไรของมันวะ อืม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  มันจะโยนไปไกลๆเลยนะ โอ้ มันก็ไม่ไกลเหมือนเดิม <laughs> เอาใหม่เอาใหม่จะโยนไปไกลเลย นู่นเดี๋ยวออกไปนอกบ้านเลย โยนไปนอกบ้านเลย ออกมาได้อยู่ดี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหนื่อยยัง <laughs> ยังไม่เหนื่อยอีก โอ้ยให้แม่เล่นกับชิตันเนาะชิตันก็อยากเล่นด้วย เน่เน่ไม่เอาไม่แย่งแบบนี้ลูก ไม่เล่นแย่งแบบนี้สิคะ มาแม่จะเล่นโยนของ ไม่ใช่เล่นแย่งของ แม่ไม่แย่งกับหนูนะลูก จะมาแย่งเป็นจ่าฝูงกับแม่ใช่ไหมล่ะ แม่รู้นะ เสียใจด้วยแม่เรียนมาละว่า เธอจะคิดว่าเธอเป็นนายฉัน เธอจะมาแย่งของแล้วชนะฉันเหรอ ไม่ได้หรอก เออ พอแล้วละแม่เหนื่อยละ ไม่ให้ละพอละ เป็นของแม่ละ แม่เป็นจ่าฝูงแล้ว โอเค แยกย้าย ไปเล่นอย่างอื่นไป ไปเล่นอย่างอื่นค่ะลูก เล่นอย่างอื่นนะ จบละ มันจบแล้วค่ะ เชิญ มาแล้วนอนนอนนอนไปนอนนอน นอน เออ พักผ่อนพักผ่อน เก่งมากเก่งมากเหนื่อยนะพักนะตากพัดลม ร้อนจังเลย ร้อนจังเลยเอาตุ๊กตาไปก่อน อืม นอนจะนอนเออ ไม่ยอม ไม่ยอมนอนเลยอ้วนอ้า จูจูจู ร้อนมาก ชิดกัน ลูกสาวพาวเสน่ห์ของแม่ แย่งความสำคัญกัน แย่งแม่กันค่ะ เออได้เวลาพักผ่อนละเหยียดขา ในท่าประจำตัวละ อย่างว่าได้เวลาพักผ่อนแล้วค่ะ ยังได้พักแล้วค่ะ